YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับสวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือร่วมกับเอลเลียต แอนเดอร์สันแดนกลางจาก Nottingham Forest ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของทีมในการเสริมแกร่งแดนกลาง โดยจากรายงานที่เข้ามาล่าสุดของทาง Indy Gaila News นะครับเปิดเผยมาว่าในตอนนี้เจ้าหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มมีการติดต่อพูดคุยกับทาง ซี เอ เอ Stella ซึ่งก็เป็นบริษัทตัวแทนหรือว่าเอเย่นของเอเลียต แอนเดอร์สันไปแล้วครับ เพื่ออธิบายวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสรให้กับนักเตะรายนี้ได้รับทราบ ซึ่งสโมสรก็ชัดเจนนะครับว่าต้องการได้ตัวเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์การสร้างทีมระยะยาวในครั้งนี้เป็นอย่างมากทั้งนี้ครับก็มีรายงานว่าตัวของเอเลียต แอนเดอร์สันเองก็เตรียมจะอำลา Nottingham Forest ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หรือว่าอย่างช้าสุดอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้า ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับก็คาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยเลยครับ ไปต่อกันที่ข่าวลือร่วมกับเจมส์การ์เนอร์อดีตลูกหม้อของทีมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเล่นอยู่กับเอเวอร์ตัน และในซีซั่นนี้ครับถือว่ามีผลงานที่ดีจนได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรทั้งนี้ครับตามรายงานที่เข้ามาจากของแกรมเบลลี่สายข่าวคนดังจาก Standard Sport ก็ได้เปิดเผยมาว่า ในตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับรู้ถึงสถานการณ์ของเจมส์การ์เนอร์ในทีมท็อฟฟี่อยู่ตลอดครับ ว่าตัวนักเตะนะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง รวมถึงฟอร์มการเล่นที่นักเตะมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งสโมสรนั้นก็คอยจับตาดูการ์เนอร์ที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของตนเองอยู่เสมอ และณตอนนี้ครับเขาก็กำลังทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษที่เอเวอร์ตันด้วยและตามรายงานที่แกรมเบลลี่ได้รับการยืนยันเข้ามานะครับ ก็คือตัวของการ์เนอร์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากฝ่ายสรรหานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และตอนนี้ตัวของการ์เนอร์เองก็กำลังมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับเอเวอร์ตัน ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยส์ และฟอร์มที่โดดเด่นนี้ครับ ก็ทำให้ตัวการ์เนอร์น่ะตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสร และก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันก็สำหรับอดีตแดนกลางลูกหม้อของทีมอย่างเจมส์การ์เนอร์ครับ ถูกปล่อยออกไปเมื่อ สาม ปีก่อนในราคา สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับเอเวอร์ตัน โดยที่สโมสรนะครับก็ไม่ได้ใส่ออปชั่นซื้อกลับแต่อย่างใดทว่าก็ยังได้ใส่เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากการขายไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าจำนวนเท่าไหร่กัน มาต่อกันที่ข่าวลือร่วมกับโจบเบลลิงแฮมแดนกลางจากดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งตั้งแต่ที่สองสื่อใหญ่ของเยอรมันอย่างบิลและก็คิกเกอร์เล่นข่าวว่าตัวนักเตะกำลังมองหาโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงไปไปมาๆครับดูท่าจะเป็นเรื่องจริงด้วยแล้วล่ะและยิ่งกับข่าวลือร่วมกับทีมผีแดงเราก็ยิ่งมีการพูดถึงอย่างต่อเนื่องด้วยเลยครับและตามรายงานล่าสุดที่เข้ามาของเบนจาคอบที่ได้มีการยืนยันเรื่องนี้ผ่านทางแซมซีนักข่าวคนดังของ The United Stand นะครับมีการระบุมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของโจบเบลลิงแฮมและสโมสรน่ะก็ได้จับตาดูความเคลื่อนไหวของนักเตะตั้งแต่ที่ย้ายไปเล่นกับดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งสโมสรเรานะครับก็ทราบดีถึงสถานการณ์ของนักเตะในทัพเสือเหลืองและแน่นอนว่าความสนใจในตัวโจบเบลลิงแฮมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีอยู่อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ความเห็นของเบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูของทีมผีแดงเรานะครับโดยที่เขาได้ให้คำแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดว่าต้องคว้าตัวอาดัมวอร์ตันแดนกลางตัวเก่งจากคริสตัลพาเลสมาร่วมทีมให้ได้โดยที่เขาเนี่ยก็มั่นใจว่านักเตะคนนี้ช่างเหมาะสมกับสิ่งที่แมนยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมกำลังตามหาตรงกลางสนามเลยเลยครับโดยที่เบนฟอสเตอร์เนี่ยได้เผยผ่านทางพอดแคสต์ของเจ้าตัวเอาไว้ว่า ผมเห็นมีหลายคนพูดกันเยอะมากว่าอดัมวอร์ตันถูกยกย่องเกินจริงแต่ผมอยากให้ลองไปดูเขาเล่นกับตาตัวเองสักครั้งก่อนดูวิธีที่เขาเคลื่อนที่ในสนามดูว่าเขาคุมเกมยังไงมันสวยงามมากนะทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติเขาเล่นได้ลื่นไหลแต่ก็มีพละกำลังด้วยตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องการตอนนี้พวกเขาไม่มีใครในแดนกลางที่มีพลังงานแบบนั้นเลยทั้งการเคลื่อนที่การมองเกมการจ่ายบอลรวมไปถึงเรื่องความนิ่งและก็การควบคุมบอลตรงกลางสนามอดัมวอร์ตันมีครบทุกอย่างที่แมนยูไนเต็ดขาดอยู่ณตอนนี้เลยล่ะ และนอกจากเบนฟอสเตอร์แล้วนะครับอีกหนึ่งอดีตนักเตะของทีมผีแดงเราอย่างเวสบราวน์ก็เห็นด้วยเช่นกันนะครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยควรจะดึงอดัมวอร์ตันเข้ามาเพิ่มมิติการเล่นตรงกลางสนามโดยที่เรื่องนี้ครับเวสบราวน์ได้เสริมมาว่า ผมจะคว้าตัวอดัมวอร์ตันร่วมทีมอย่างแน่นอนผมชอบเขามากและผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีเสมอหากว่าคุณสามารถดึงนักเตะอังกฤษมาร่วมทีมได้เขามีความแข็งแกร่งมีพรสวรรค์มีเทคนิคดีและเขารู้หน้าที่ของตัวเองในสนามเขารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและผมไม่มีปัญหาเลยหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงเขามาอยู่กับทีมนอกจากนี้ผมก็ยังคิดว่าเขาเป็นตัวแทนที่เหมาะสมมากๆของคาเซมิโร่ซึ่งคงไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปในปีหน้าซึ่งมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ตำแหน่งนี้จะได้รับการแก้ไขให้มีความสดมากขึ้นตำแหน่งกองกลางขึ้นอยู่กับการผสมผสานและการจับคู่ดังนั้นหากว่าอดัมวอร์ตันเข้ามาเขาจำเป็นต้องสามารถเชื่อมโยงกับนักเตะที่มีอยู่แล้วได้เช่นกัน มาต่อกันอีกความเห็นที่น่าสนใจของเวสบราวน์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้พูดถึงการเตรียมคัมแบ็กกลับมาลงสนามของลิซันโดรมาร์ติเนสกองหลังตัวสำคัญของทัพผีแดงเราครับ หลังเจ็บและก็ร้างสนามไปนานถึง แปด เดือนจากการเจ็บ เอ ซี แอล โดยที่เวสบราวน์นะครับก็มองว่ามันเหมือนเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของรูเบนอาโมริม เพราะว่าการกลับมาของลีชานั้นนอกจากจะเพิ่มความมั่นใจในแผงเกมรับ แต่เขานะเป็นดั่งหินก้อนใหญ่ที่คอยพยุงทีม และก็เป็นนักเตะที่เต็มไปด้วย passion ล้นเปี่ยมด้วย ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเวสบราวน์ได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมมาว่า ลุคชอทำได้ดีแหละในตำแหน่งฝั่งซ้ายของแนวรับ สาม คน แต่ถึงจะอย่างนั้นสโมสรจำเป็นต้องมีการแข่งขันภายในทีมอยู่เสมอ และเมื่อลิซันโดรมาร์ติเนสฟิตเขาเป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่คอยพยุงทีมชุดนี้เอาไว้ เขาเคยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาหลายซีซั่น และแม้พักไปนาน และก็ต้องเรียนรู้การเล่นร่วมกับเลนี่โยโรกับมัทไทส์เดลิกอีกครั้ง แต่ถ้าเขากลับมาได้เร็ว มันจะเหมือนกับแมนยูไนเต็ดได้เซ็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเข้ามาใหม่เลย รูเบน อาโมริมชอบให้มีนักเตะเท้าซ้ายยืนฝั่งซ้ายของแนวรับ สาม คน และมาร์ติเนสเหมาะกับบทบาทนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ เขายังมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเชื่อแบบนั้น และเมื่อเขากลับมาลงสนามได้ ผมก็หวังว่าเขาจะปรับตัวได้อย่างราบรื่น นี่จะเป็นแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญสำหรับทั้งสโมสรและก็ผู้จัดการทีมเลยด้วย มาต่อกันที่ความเห็นของยับสตัมตำนานกองหลังของทีมนะครับที่ทางสตัมนะได้พูดถึงข่าวที่ว่าสโมสรกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไป ถึงแม้ว่าเขาจะอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว ซึ่งก็มีหลายคนนะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับสตัมแล้วเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสม เพราะว่าแม็กไกวร์นะเต็มไปด้วยสภาวะความเป็นผู้นำและก็ทัศนคติที่ดี แต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วครับว่าจะเลือกไปต่อกับนักเตะอายุน้อย หรือว่าใช้ความเก่าของแม็กไกวร์ต่อไป ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับยับสตัมได้ให้ความเห็นมาว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์สมควรได้รับสัญญาใหม่ ผมมีความเคารพต่อเขามาก เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากด้วย อย่างตอนที่ผู้จัดการทีมพยายามจะผลักดันให้เขาย้ายออกไป แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ต่อและก็กลับมากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอีกครั้ง เขามีความเป็นมืออาชีพและก็ความอดทนที่สูง แต่ว่าคำถามเดียวสำหรับสโมสรก็คือ จะลงทุนระยะยาวกับเขาในวัยนี้ หรือว่าจะเริ่มสร้างทีมด้วยผู้เล่นอายุน้อยกว่า อย่างไรก็ตามแล้วในแง่ของทัศนคติและก็ผลงานเขาสมควรได้รับสัญญาใหม่อย่างแน่นอน เขาต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงในทีมชาติอังกฤษ และหากว่าต้องการจะไปเล่นฟุตบอลโลก เขาจำเป็นต้องได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์กับแมนยูไนเต็ด เขาอาจจะพิจารณาย้ายทีม แต่การย้ายทีมก็ไม่ได้รับประกันว่าจะได้ลงเล่นเช่นกัน ทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับสโมสรและก็สถานการณ์ใหม่ที่เขาเป็นอยู่ ในบางครั้งการอยู่ต่อและก็สู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ